ก่อนนี่
โอ
อะไรนี้
้
35,000สวัสดีครับผม A58vintage ครับนี่วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมชุดนี้ที่ปิดไปนะครับ คลิปโต๊ะกินข้าวนี่ หินหินนะครับผม ไบโอศาสตร์ครับนี่ที่สำคัญเป็นเบวิสลายหายากด้วย
อืม
ลายนี้ลองไปดูนะ
ดิวพีช
ลาโมนไปแล้ว
โอ้ยนี่ก็ไม่เจอ
นะครับ เดี๋ยวจะเตรียมจัดส่งีให้นะครับผม
น่
นี่เบวิสลายแทททู
เบบี้ แททู
ตัวนี้ไซส์สวยสภาพสวยรับรอง ผมคัดเน้นๆเนื้อเอาแบบสวยๆให้เต็มที่เท่าที่ผมความสามารถที่เราจะหาได้
ใช่แล้วครับ
สภาพดีตำหนิน้อยนะครับ แต่แพงจะถูกบางทีอยู่ที่สภาพด้วยนะครับก็ต้องดูเอานะลองดู
สวยมาก นี่
ก็พยายามจะคัดเน้นๆให้ ตัวนี้
นี่ ทีเด็ด
เด็ดไม่แพ้กันนี่เมื่อก่อนนี่
โอ
ลายนี้
้
35,000
โหเอ็กโซดัส
35,000แถมป้ายสปริงฟอร์ดด้วยนะแต่ตัวนี้เป็นป้ายบอกคำดำหายากกว่าไซส์สวยกว่า
นี่คือจะเล็กใช่ไหมพี่ เขา
นี่
นี่
เด็ด
หายาก
หายาก
สายดีด้วยครับ
ต้องคนเข้าใจนะครับจริงๆแล้วบางทีบางครั้ง ช่วงนี้ก็ บางที
ไม่ค่อยได้เจอหรอก
ไม่ค่อยได้เจอดิ
ขนาดตัวเล็กยังไม่ค่อยเจอ
จริงนะครับ
<coughs> สวย
ไซส์สวยด้วยดูดิอกยาวขนาดนี้เจอได้ที่ไหนอ่ะ
ใช่ครับ
โหเนี่ยปกติจะเจอไซส์นี้
ไปใช่ แต่80ไซส์เล็ก
ถ้าใส่อยากได้แต่จริงๆก็ไซส์แบบนี้ก็มีนะ
นี่ใช่
แต่จะเป็นวงอื่นนะครับอ่ะ
เป็น ใช่
นี่ feel นี้ เจอยากกว่า แล้ว โอ้โหเอ็กโซดัส
ของพี่ชอบมาก
นี่ครับ
<laughs> สวย
สวยองค์ประกอบดีสัดส่วนดีโอเคจริงๆไม่ค่อยได้พูดเรื่องความรู้อะไรมากเท่าไหร่ก็
เทพเลย
แต่ก็เขาเรียกว่า นะ <laughs> ดีเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับยังไงก็จะพยายามหัดพูดเรื่อยๆแล้วกัน
นี่ ใช่แล้ว
นะครับ หอมด้วยโอเคขอบคุณครับ
หอม
ยังไงฝากร้านด้วยร้านอยู่เลียบด่วนรามอินทราก็คัดเน้นๆแบบว่าตัวหลักๆเอาให้ดูนะครับก็ยังไงลองแวะเข้ามาดูได้
แผ่นดูหน่อยเฮ้ย
สินค้าเข้าทุกอาทิตย์นะครับ
อู
ลองมาดูนะ
้
ก็มันมีให้ตลอดแรปทงแรปทีวงกระแสนอกกระแสอะไรเงี้ยมีหมด นะเดี๋ยวฝากพวกกางเกงยีนรองเท้าด้วยแล้วกันนะเอาอีกไหมเอาทำทุกอย่างไปเลยนะ
ใช่จัดไป
หมวกเกงยีนรองเท้าหมวกโอเค
<laughs> ไอ้ครบทั้งตัว
โอ้ยไม่ต้องทำอะไรกันละตอนนี้ชีวิตโอเคครับผมขอบคุณครับดีครับ
<laughs>